ฮัลโหลทุกคนวันนี้มีไอเทมเด็ดมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ จะบอกว่ากันแดดที่ผมใช้ตอนนี้คือผิวดีขึ้นมากๆ นอกจากจะช่วยปกป้องแสง ยู วี และยังบำรุงผิวให้เนียนกระจ่างใสแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะเขามีสองสูตรให้เลือกใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็น white เนื้อสีขาว และ ivory เนื้อสีชมพู ไปใช้กันเลย และนี่เลยค่ะขวดดีน่าไวท์ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ จะบอกว่าพกพาง่ายมากๆ อันนี้นะคะเป็นเนื้อสัมผัสของสีชมพู อุ๋มจะโชว์เนื้อสีขาวให้ดูนะคะ คือจะบอกว่าเกลี่ยง่ายมากๆ นี่นะคะซึมไวเกลี่ยง่ายปกป้องรังสีได้จริงนะคะ ที่สำคัญเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวคือพร้อมบำรุงไปในตัวเดียวเลย
ปกป้องแสงแดดได้ถึง ห้าสิบ เท่า ทั้งยังมีส่วนผสมสารสกัดจากเมือกหอยทากสีทอง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพกันแดดแบบธรรมชาติ ปรับสีผิวทันทีและเสมอกัน สว่างขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับ และสีเนื้ออมชมพูปรับสีผิวให้นวลเนียน กระจ่างใสแต่ไม่วอก ปิดรอยสิวและจุดด่างดำใช้แทนรองพื้นได้เลยค่ะ สารสกัดพรีเมียมมากน้ำแร่เจจู สารสกัดจากเมือกหอยทากว่านหางจระเข้และวิตามินอี อุ่มใช้แล้วรู้สึกผิวดีขึ้นมากเนียนนุ่มเหมือนผิวเด็ก และเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีมากๆ สาวๆ คนไหนที่กำลังตามหากันแดดพร้อมบำรุงอย่างเต็มที่ต้องดีน่าไวท์ยูวีชิลด์ Sunscreen นะคะ